สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ก็มาติดตามนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็พักตรงตัวกลางไว้ซะหน่อยนะครับ เรามาดูภาพใหญ่นะ big picture ระหว่างมหาอำนาจนะครับคราวนี้นะครับจีนนะครับเมื่อพบกับไบเดนนะครับนะหันหลังไม่ทันกี่ชั่วโมงนะครับ ก็เกิดปัญหาขึ้นนะครับข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับ ว่าจีนให้ตรายี่ห้อไบเดนนะครับว่าไร้ความรับผิดชอบที่เรียกสีว่าเผด็จการ ปฏิกิริยานะครับเงอะงะของไบเดนไวรัลนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ข่าวแปลต่างประเทศนะครับนะเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับ ได้กล่าวว่าการพูดลักษณะนี้นะครับเป็นความผิดพลาดอย่างยิ่ง และเป็นการปั่นทางการเมืองที่ไร้ความรับผิดชอบนะครับ จีนคัดค้านมันอย่างหนักแน่นนะครับ จีนนะครับระเบิดใส่ไบเดนนะสำหรับการเรียกสีจิ้นผิงนะครับว่าเผด็จการปักกิ่งนะครับตั้งฉายาประธานาธิบดีสหรัฐนะครับว่าไร้ความรับผิดชอบอย่างยิ่ง หลายชั่วโมงนะครับภายหลังการแสดงโชว์นะพันธะความสัมพันธ์ครั้งใหญ่ไบเดนโกรธสีจิ้นผิง จีนนะครับกำลังลุกเป็นควันนะครับเหนือการติดป้ายเผด็จการของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐสำหรับสีจิ้นผิง กระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับได้ประณามนะถ้อยคำของไบเดนนะว่าเป็นความผิดพลาดอย่างยิ่ง ปักกิ่งนะครับได้ให้พจน์นะของคำวิพากษ์วิจารณ์ของไบเดนนะครับว่านะเป็นการปั่นทางการเมืองนะครับอย่างไร้ความรับผิดชอบ ไบเดนนะครับได้เรียกสีว่าเป็นเผด็จการในขณะที่กำลังตอบต่อคำถามหนึ่งนะครับนะบนการวิพากษ์วิจารณ์ที่สร้างขึ้นในเดือนมิถุนายน โดยผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามว่าหลังจากวันนี้นะท่านยังอาจจะคงอ้างถึงประธานาธิบดีสีว่าเป็นเผด็จการอีกไหมเครื่องหมายคำถามนะครับไบเดนได้ตอบว่าดูสิเขาใช่ เขาเป็นเผด็จการในความรู้สึกว่าเขาเป็นบุรุษผู้ซึ่งบริหารประเทศ ซึ่งเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่อยู่บนการก่อร่างของรัฐบาลที่แตกต่างจากของพวกเราอย่างสิ้นเชิง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับ ได้ดูเหมือนว่านะครับจะไม่ค่อยสบายใจในช่วงถ้อยคำต่างๆของไบเดนนะครับแอนโทนีบลิงเกนนะครับได้ถูกสามารถมองเห็นนะครับว่ากำลังดูดุกดิกอึดอัดใจนะครับในช่วงระหว่างการประชุมร่วมกับสื่อมวลชนจำได้ว่านะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยไบเดนนะครับได้เรียกสีนะครับว่าเป็นเผด็จการคนหนึ่งในช่วงระหว่างนะครับการระดมทุนครั้งหนึ่งนะครับในแคลิฟอร์เนีย สิ่งนี้นะครับเพียงแค่ 1 วันนะภายหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับ ได้จ่ายการเยือนปักกิ่งนะครับอย่างเป็นทางการครั้งแรกของเขา ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับได้ปฏิเสธนะความห่วงและวิตกกังวลด้วยการพูดว่าถ้อยคำต่างๆของเขาเนี่ยไม่ได้ทำลายกัดเซาะนะความสัมพันธ์ต่างๆนะครับที่สั่นคลอน จีนนะครับได้ตำหนิไบเดนหลังจากนั้นเช่นกันนะครับ แล้วก็ได้เรียกคำวิพากษ์วิจารณ์ของเขาเนี่ยว่าเป็นไร้สาระนะครับอย่างที่สุด บรรดาผู้เชี่ยวชาญบางคนนะครับก็กล่าวว่าถ้อยแถลงล่าสุดนั้นนะครับอาจจะถูกสร้างขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามันมีการประท้วงต่างๆเกิดขึ้น หลายร้อยคนนะครับที่ได้รวมตัวกันภายนอกที่ประชุมเอเปกนะเพื่อที่จะประท้วงต่อต้านนะครับการมาเยือนของสี บรรดาผู้ประท้วงนะครับได้เผาธงชาติจีน ขณะที่ไบเดนและสีได้จัดการประชุมทวิภาคีนะครับในแคลิฟอร์เนีย บรรดาผู้ประท้วงนะครับยังได้ถือป้ายประกาศอ่านได้ว่าเผด็จการสีแล้วก็ยุตินะครับนะพรรคนะคอมมิวนิสต์นะครับของจีนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวแปลชิ้นนี้นะครับมันก็เป็นสะท้อนนะสิ่งที่เรียกว่าทั่วโลกจับตาดูนะเขาเรียกว่าบอลโชว์นะก็คือการแสดงนะครับถึงพันธะความสัมพันธ์นะของสองมหาอำนาจนะสหรัฐกับจีนนะครับดูเหมือนว่าดีนะกลับมาพูดคุยกันทางการทหารเปิดสายตรงคุยกันต่อนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยมันเหมือนกับมีการสร้างนะสร้างคำถามขึ้นมาคำถามหนึ่งนะก็ถามว่าเอ๊ะต่อไปนี้เนี่ยนะครับนะท่านประธานาธิบดียังจะเรียกจีนว่าเป็นเผด็จการไหมนะไบเดนก็ตอบว่าก็ใช่สิเพราะเขาเป็นเผด็จการอะไรประมาณนี้ทำให้ทางจีนก็ไม่พอใจนะฮะนะโฆษกนะกระทรวงการต่างประเทศจีนก็มาโต้ตอบนะครับว่าเป็นการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบอย่างยิ่งนั่นเองนะเป็นการปั่นนะก็เรียกกระแสทางการเมืองนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นละครฉากเนี้ย episode เนี่ยผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะมันก็เป็นแค่ดราม่าของอีกหนึ่ง episode ที่ขยายนะให้ตอนจบมันยืดยาวออกไปเท่านั้นเองนะครับเพราะสุดท้ายสองชาติเนี้ยผมก็เข้าใจว่าเขารู้กันอยู่นี่ในใจของเขาอะมันต้องเจอกันอยู่แล้วนะในที่สุดเพียงแต่ว่าขยาย episode ให้มันยาวไปหน่อยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ